สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านสมอทองนะคะวันนี้คุณครูจะมาอธิบายใบงานเรื่อง อวัยวะภายในนะคะเป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ อวัยวะภายในก็คืออวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะซึ่งอยู่ในร่างกายของเรานะคะอวัยวะแรกก็คือนะคะอันนี้คือ สมองนะคะเป็นอวัยวะสำคัญสำหรับระบบประสาทนะคะอันนี้นะคะอันแรกคืออวัยวะ สมองนะคะต่อไป อันนี้คือหัวใจค่ะลูกเป็นอวัยวะภายในนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อันนี้คือตับค่ะลูกนะคะอันนี้คือก็เป็นอวัยวะภายในนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้คือไตนะคะอันนี้ก็เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะลูก ต่อไปอันนี้คือปอดค่ะลูกอันนี้ก็เป็นอวัยวะภายในเหมือนกันนะคะ อันนี้คือกระเพาะอาหารนะคะอันนี้ก็เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือลำไส้ค่ะลูกจะมีลำไส้เล็กที่อยู่บริเวณตรงกลางกับลำไส้ใหญ่นะคะอ่าให้นักเรียนเปิดใบงานขึ้นมาค่ะลูก นะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพอวัยวะภายใน ในร่างกายของเรานะคะถ้าอย่างเช่นภาพที่หนึ่ง เป็นภาพอะไรนะคะอย่างเช่นภาพที่หนึ่งคือภาพสมอง เป็นอวัยวะภายในหรือเปล่าถ้าเป็นอวัยวะภายในให้นักเรียนระบายสีแต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ไม่ต้องระบายนะคะ อ่าโอเควันนี้คุณครูก็ มาอธิบายใบงาน ไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะขอบคุณค่ะ